ในช่วงแรกการสร้างวินัย มันจะยากมาก ผมขอยกตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายในช่วงเช้า การที่ต้องตื่นเช้าแล้วมาทำอะไรที่มันเหนื่อยอย่างเช่นการออกกำลังกาย ถ้าคุณไม่ได้มี passion จริงๆเนี่ย คุณไม่มีเหตุผลในการลงมือทำจริงๆเนี่ย คุณจะทำไม่ได้เลย ก่อนอื่นคุณต้องรู้เป้าหมายของคุณก่อน ถ้าคุณมีเป้าหมายว่าเดือนนี้คุณต้องการลดน้ำหนัก ห้า กิโล หรือเดือนนี้คุณต้องการจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ด้วยวิธีการวิ่งวันละ สามสิบ นาที สิ่งที่คุณต้องทำนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการสร้างวินัยเนี่ย คุณอาจจะไม่สามารถทำได้ตั้งแต่วันแรกหรือวันที่สอง วันที่สาม การสร้างวินัยก็เหมือนการปลูกต้นไม้นะครับ ค่อยๆรดน้ำ ค่อยๆเพิ่มปริมาณแล้วก็ใส่ปุ๋ย ครั้งแรกวันแรกเนี่ยคุณอาจจะอยู่ดีๆวิ่งหรือออกกำลังกาย สามสิบ นาทีเลย แต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณอาจจะเริ่ม เดิน โดยที่ไม่ต้องใส่รองเท้าวิ่งก็ได้ อาจจะใส่แค่รองเท้าแตะเดินไปเดินมา ทำยังไงก็ได้ให้คุณลุกออกจากที่นอน พอวันที่สอง คุณอาจจะเริ่มด้วยการ ใส่รองเท้าแล้วก็เดินขำๆ แล้วหลังจากนั้นคุณอาจจะ วิ่งแล้วก็เริ่มกำหนดว่าคุณต้องวิ่งให้ครบ สามสิบ นาที คุณเริ่มด้วยความง่ายครับ สร้างความเคยชิน สิ่งที่คุณต้องรู้เวลาคุณจะวิ่งเนี่ยต้องมีกิจกรรมอะไรบ้าง หนึ่ง คุณต้องตื่น สอง คุณต้องใส่รอง คุณต้องเดินออกมาหน้าบ้าน หรือไปที่สวนสาธารณะ แล้วคุณต้องใส่รองเท้าวิ่ง แล้วคุณต้องวิ่งกี่นาที อ่า ครั้งแรกคุณอาจจะใช้วิธีการตื่นขึ้นมา แล้วก็ไปทำอะไรก็ได้ที่สวนสาธารณะ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องวิ่ง แล้ววันต่อมาคุณอาจจะเริ่มด้วยการเดินไปเดินมาสัก ห้า นาที หลังจากนั้นคุณอาจจะเริ่มด้วยการเดินก็ได้ เพราะเดินแค่ ห้า นาทีมันไม่เหนื่อยหรอก พอวันต่อมาคุณเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ได้ยากนี่นา ทำให้มันดีกว่านี้ดีกว่า การพัฒนาของคุณ จิตใจคุณเริ่มยอมรับ และเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักไป และเริ่มรู้สึกว่าคุณสามารถทำได้ ในที่สุดคุณก็จะวิ่งจาก ห้า นาทีเป็น สิบ นาที สิบห้า นาที จากที่ใส่รองเท้าแตะ คุณก็จะเริ่มใส่รองเท้าวิ่ง และในที่สุดมันก็จะกลายเป็นวินัย พอวันไหนที่คุณรู้สึกขี้เกียจ แต่คุณคิดในใจว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก แค่ลองไปเดินเล่นก็พอ คุณจะทำแบบนี้ คุณจะเริ่มเป็นนิสัย และวินัยที่แข็งแกร่งคือคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการที่คุณจะทิ้งการวิ่งไปในวันนั้นเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกเสียดาย คุณจะรู้สึกว่าไม่ภูมิใจ คุณก็จะติด การวิ่งตลอดเวลา และสุดท้ายเป้าหมายของคุณก็จะได้จาก ลด ห้า กิโล อาจจะเป็น สิบ กิโล แล้วคุณอาจจะมีสุขภาพที่ดีกว่าที่คุณเป็นอยู่ จากที่คุณ จากที่เป็นคนที่เซื่องซึม คุณอาจจะเป็นคนที่กระปรี้กระเปร่าในยามเช้า และสมองก็โลดแล่น นี่แหละครับ การสร้างวินัยมันไม่ได้ยาก และมันก็ไม่ได้ง่าย ถ้าคุณเข้าใจมัน ถ้าชอบกดเซฟ กดติดตามผมได้เลยครับ